พบศพนักท่องเที่ยวสาวต่างชาติลอยอืดกลางทะเลเกาะสมุย เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากพันตำรวจโทพันเทพโอมี สารวัตรตำรวจน้ำเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีว่า ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกา พบศพผู้เสียชีวิตอยู่ในสภาพลอยอืดกลางทะเลระหว่างอำเภอเกาะสมุยกับอำเภอเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี สภาพคว่ำหน้าคาดว่าเป็นนักท่องเที่ยวผู้หญิงชาวต่างชาติ เนื่องจากศพผิวขาว นุ่งบิกินี่ชุดว่ายน้ำแบบผู้หญิงหนึ่งตัว จึงได้นำเรือตำรวจน้ำหมายเลข สี่สามสาม ออกทำการค้นหาตามที่ได้รับแจ้ง พร้อมประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัย มูลนิธิกุศลสงเคราะห์เกาะสมุย เร่งเดินทางไปตรวจสอบ โดยใช้ระยะเวลาเดินทางออกจากสถานีเรือสมุย ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง ถึงจุดที่ได้รับแจ้ง แต่ยังไม่พบศพตามที่ได้รับแจ้ง พันตำรวจโทพันเทพโอมี สารวัตรตำรวจน้ำเกาะสมุย จึงได้สั่งการให้เรือตำรวจน้ำหมายเลข สี่สามสาม เพิ่มวงในการค้นหาให้กว้างขึ้น เนื่องจากสภาพทะเลระหว่างเกาะสมุยกับเกาะพะงัน มีกระแสน้ำไหลผ่าน คาดว่าศพดังกล่าวลอยตามกระแสน้ำไปจากจุดที่ได้รับแจ้ง เจ้าหน้าที่ได้ใช้เวลาค้นหากว่า หนึ่ง ชั่วโมง แต่ก็ยังไม่พบศพดังกล่าว จึงได้ยุติการค้นหา เนื่องจากสภาพอากาศมืด การค้นหาครั้งนี้ได้มีการประสานไปยังสถานีตำรวจภูธรเกาะสมุย สถานีตำรวจภูธรเกาะพะงัน และสถานีตำรวจภูธรเกาะเต่าว่าได้มีการรับแจ้งนักท่องเที่ยวหญิงต่างชาติหายหรือไม่ และจากการประสานพบว่าแต่ละพื้นที่ยังไม่มีการแจ้งนักท่องเที่ยวต่างชาติ รวมถึงคนไทยหายแต่อย่างใด สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิตรสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด